สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาแนะนำนะคะ เป็นตัวบัตรกดเงินสดค่ะของธนาคารเกียรตินาคินนั่นเองค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดสมัครยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติของคนที่จะสามารถสมัครบัตรกดเงินสดได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างค่ะสำหรับตัวบัตรกดเงินสดนะคะ ทุกคนมันก็คือการที่เราเนี่ยนำบัตรนะคะไปกดเงินสดออกมาจากตู้นั่นเองค่ะทุกคนมันคือบัตรสำหรับการกดเงินสดโดยเฉพาะนะคะ โดยที่บัตรตัวนี้เนี่ยไม่สามารถนำเอาไปซื้อสินค้าได้เนาะแต่ว่าเราเนี่ยจะสามารถได้เงินสดออกมานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังแบบรู้สึกว่าต้องการหาเงินเร่งด่วนนะคะ หรือว่าอยากใช้เงินนะตอนนี้เลยนะคะ บัตรกดเงินสดก็เป็นบัตรที่ตอบโจทย์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพอจะมาแนะนำนะคะบัตรกดเงินสดของตัวเกียรตินาคินให้ฟังกันค่ะว่ามีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะคะ ที่เราจะต้องสมัครกันค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะทุกคนวันนี้นะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้ที่ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครตามวิธีแบบพลอยเลยนะคะ ให้ไปที่ตัว description ได้เลยนะคะ กดที่ลิงก์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปสมัครตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะคือหน้าแห่งการสมัครบัตรกดเงินสดนะคะของธนาคารเกียรตินาคินนั่นเองนะคะทุกคนนะซึ่งเรานะคะมาดูในส่วนของโปรโมชั่นของบัตรตัวนี้กันก่อนนะคะว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรนะคะ ดอกเบี้ยของเขาแพงไหมแบบราคาเท่าไหร่นะที่เราจะต้องตัดสินใจในการทำบัตรตัวนี้นะคะ ก็มาดูกันได้เลยค่ะสำหรับบัตรกดเงินสดตัวนี้นะคะของธนาคารเกียรตินาคินนะคะจะบอกเลยว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะคะในการเบิกถอนเงินสดนะคะทุกคนนะฟรีค่าธรรมเนียมรายปีด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะชำระเงินคืนขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะของเงินต้นนะคะ รวมดอกเบี้ยหรือไม่น้อยกว่า สามร้อย บาทนะคะแล้วก็สามารถสมัครง่ายค่ะ มีเงินเดือนเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็สามารถสมัครบัตรกดเงินสดได้แล้วนั่นเองค่ะทุกคนจะบอกเลยนะคะว่าดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะทุกคนเรามาดูเงื่อนไขนะคะ แล้วก็สิทธิประโยชน์ของบัตรตัวนี้กันค่ะ ในกรณีนะคะที่เราต้องการรับเงินโอนนะคะ ผ่านบัญชีเงินฝากนะคะ ตามที่ระบุไว้ในสินเชื่อนะคะ ทุกคนนะก็คือมันจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะคะ พร้อมให้เราเนี่ยสามารถเลือกระยะเวลาการผ่อนได้นะคะ ว่าเราต้องการผ่อนเท่าไหร่นะหกงวดนะคะ สิบสอง งวด ยี่สิบสี่ งวด สามสิบหก งวด และ สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็ หกสิบ งวดเลยค่ะ ทุกคนที่เราสามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยดูในส่วนของดอกเบี้ยไว้ด้วยเนาะเพราะว่าในการที่เราเนี่ยจะสมัครพวกบัตรกดเงินสดนะคะสิ่งสำคัญที่เราจะต้องจ่ายคืนนะคะ ทุกคนก็คือเงินเนาะมันเหมือนเราเนี่ยมีการกู้เงินมา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูเนี่ยคือดอกเบี้ยค่ะทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถคำนวณได้ว่าเออฉันเนี่ยเออมีความมั่นคงพอไหมที่จะคืนเงินนะคะ ทุกคนนะเพื่อให้เครดิตของเราไม่เสียนะคะ แล้วก็ไม่ติดพวกเออแบ็คลิสต์ต่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูพวกในส่วนของดอกเบี้ยด้วยเนาะก็อันนี้นะคะทุกคนนะอย่าง หก งวดนะคะทุกคนนะต่อปีก็จะอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะสิบสอง งวดก็ สิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ งวด สิบเก้าจุดสามสาม นะคะ สามสิบหก งวด สิบแปดจุดหกแปด นะคะ สี่สิบแปด งวดนะคะ สิบหกจุดสี่เจ็ด นะคะ แล้วก็ หกสิบ งวด สิบ แปดจุดสามสอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยอย่าลืมดูที่เปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยด้วยนั่นเองค่ะทุกคนอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นอัตราดอกเบี้ยนะคะทุกคนนะโดยที่สำคัญค่ะทุกคนก็คือโปรโมชั่นนะคะถ้าใครเนี่ยสมัครบัตรกดเงินสดตอนนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์นะคะได้รับเนี่ยร่ม ยู วี นะคะมูลค่าสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนนะ เมื่อเราเนี่ยมีการรับเงินโอนผ่านธนาคารนะคะตั้งแต่ห้าร้อยบาทนะคะขึ้นไปนะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีกระเป๋าล้อลากนะคะขนาดยี่สิบนิ้วด้วยนะคะเมื่อรับเงินโอนผ่านบัญชีเงินฝากนะคะตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปค่ะทุกคนของสมนาคุณนะคะที่มีแจกในโปรโมชั่นตอนนี้นะคะแล้วก็เงื่อนไขการรับรางวัลเนี่ยจะต้องมีการชำระเงินนะคะทุกคนเข้ามาอย่างน้อยเนี่ยสองงวดนะคะก็คือสองรอบบิลนั่นเองเนาะที่สำคัญนะคะทุกคนในกรณีนี้เนาะในเงื่อนไขนะคะทุกคนเขาบอกว่าในกรณีที่เรารับเงินโอนนะคะเข้าบัญชีเงินฝากนะคะแบบชำระแบบขั้นต่ำนะคะทุกคนจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะทุกคนนะโดยระยะเวลาของแคมเปญนี้นะคะทุกคนตามที่พลอยได้บอกมานะก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนะคะไปจนถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าหกหกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะระหว่างนี้นะถ้าใครกำลังอยากที่จะสมัครอยู่นะคะก็สามารถไปสมัครกันได้เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนทีนี้นะคะเรามาดูคุณสมบัตินะคะแล้วก็เอกสารค่ะของคนที่ต้องการที่จะสมัครบัตรกดเงินสดตัวนี้แล้วนะคะก็สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะทุกคนขอเป็นคนที่มีสัญชาติไทยนะคะอายุนะคะตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีค่ะทุกคนโดยมีรายได้ประจำต่อเดือนเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะทุกคนนะแล้วก็กรณีที่เรานะคะมีรายได้นะคะต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะจะต้องมีอายุงานนะคะอย่างน้อยสี่เดือนขึ้นไปค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าใครนะคะมีรายได้รวมตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะก็จะต้องมีอายุงานนะคะตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนั่นเองค่ะแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่สามารถติดต่อได้ง่ายด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะโดยเอกสารประกอบค่ะทุกคนก็คือมีตามนี้เลยอันแรกนะคะคือสำเนาบัตรประชาชนนะคะหนึ่งฉบับค่ะสลิปเงินเดือนนะคะหรือหนังสือรับรองรายได้นะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะและก็อันที่สามค่ะคือสำเนาบัญชีเงินฝากนะคะที่แสดงรายได้ย้อนหลังมาแล้วหกเดือนค่ะทุกคนโดยที่ในตัวนี้นะคะเขาบอกว่าวงเงินค่ะทุกคนในการอนุมัตินะคะเพื่อนๆสามารถดูตามตารางนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะมีการบอกวงเงินไว้เนาะว่าสำหรับบัตรกดเงินสดตัวนี้นะคะจะมีวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าสมมตินะคะเพื่อนๆดูข้อมูลนะคะแล้วก็ดูเงื่อนไขตามที่พลอยบอกมาหมดเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ฉันอยากสมัครบัตรกดเงินสดตัวนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนะก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะจะมีให้เรานะคะกรอกชื่อนามสกุลนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะอีเมลค่ะระบุจังหวัดนะคะอาชีพค่ะรายได้รวมของเรานะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่เราเนี่ยต้องการให้ธนาคารติดต่อนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนพอทุกคนใส่ข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกดตกลงได้เลยหลังจากการที่เราตกลงไปแล้วนะคะทุกคนข้อมูลของเรานะคะก็จะถูกส่งให้กับธนาคารเกียรตินาคินค่ะทีนี้นะคะเราเนี่ยก็รอ อยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ พนักงานเนี่ยก็จะโทรติดต่อกลับมาหาเราค่ะว่าโอเค คุณต้องการสมัครบัตรกดเงินสดตัวนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพนักงานจะติดต่อกลับมาหาเราเอง ทีนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนั้นเนี่ยเราเกิดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากที่พลอยบอกไปแล้วนะคะ หรือว่าเฮ้ยยังมีตรงไหนที่เราสงสัยอยู่นะคะ ก็สามารถโทรคุยโทรคุยกับธนาคารนะคะ พนักงานคนที่เขาโทรมาคุยกับเราได้เลยเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะได้บัตรกดเงินสดตามที่หวังนะคะ ทุกคนนะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะทุกคนจะบอกเลยนะคะว่าในช่องพลอยเนี่ยยังมีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับพวกบัตรเครดิตนะคะบัตรกดเงินสดนะคะสินเชื่อส่วนบุคคลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดติดตามมาที่ช่องของเราได้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย